ครับ ผมคุณครูนิพนธ์ชัยมาลาครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมณพรบุญพันธ์ครูกศนตำบล กศนตำบลเมืองทอง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับวันนี้เราได้มาอยู่ที่ศูนย์สบกอำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับหมู่ที่ห้าบ้านสงเปลือยตำบลเมืองทองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับผม
วันนี้นะคะ กศนตำบลเมืองทองได้มาพบปะกับภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อสำรวจทำเนียบคลังปัญญาผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอแนะนำท่านให้พบกับภูมิปัญญาท้องถิ่นได้แล้วค่ะ
ผมนายสวัสดิ์ลาโพครับ อยู่หมู่ห้าบ้านสงเกยตำบลเมืองทองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ปัจจุบันอายุ หกสิบเอ็ด ปี จบการศึกษา จบการศึกษากับปวสครับ จากมหาวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีของร้อยเอ็ดของเราครับ เป็นเกษตรกรต้นแบบครับ เป็นเจ้าของแปลงเรียนรู้ Smart Farmer ของตำบลเมืองทองครับ
มาถึงคำถามนะคะกาจะถามมาเนาะความเป็นมาของคุณพ่อสวัสดิ์ลาโพเนี่ยค่ะ ความเป็นมาในเรื่องของเป็นบุคคลที่มีภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยมันเป็นมาจังใดค่ะเว้าสู่พี่น้องเขาฟังแหน่ค่ะ
ครับกะสำหรับความเป็นมาของภูมิปัญญาท้องถิ่นในในชุมชนตำบลเมืองทองของเราครับก็จะสำหรับหมู่บ้านสงเปลือยของเราจะเป็นหมู่บ้านที่เด่นเรื่องเขา การประกวดเขาการปลูกเขาครับซึ่งการประกวดเขาของเรานี่ก็ตามที่สถิติที่ผมตามมาได้ครับก็จะได้รางวัลจากกรมก็ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าก็เป็นรางวัลแรกของหมู่บ้านเราก็ณปัจจุบันนี้ก็ถ้ามีการประกวดครับบ้านสงเปลือยของเราก็จะเป็นติดยุทธระดับจังหวัดและติดระดับประเทศแทบทุกปีครับ
อืมค่ะ ค่ะ จุดเด่นของของภูมิปัญญาของเฮาเนี่ยค่ะ มันมีอหย่างเนี่ยค่ะ
ก็ตรงนี้นะครับกับตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่อง
ค่ะ
เรื่องเกษตรนะครับเพราะว่าตรงนี้จะได้รับการแต่งตั้งจากทางกรมเป็นสพกหรือศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพของกรมนะครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดก็จะเริ่มเริ่มมาจากตรงนั้นนะครับ
ค่ะ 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 ที่เฮานั่งอยู่นี่เนาะ มันก็จะเป็นโรงสีใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อ โรงสีข้าว อันนี้ก็คือความเป็นมาจังไดค่ะ โรงสีเนี่ย
เอ่อสำหรับตัวนี้ครับอาจจะเป็นโครงการของยกระดับของแปลงนี้นะครับซึ่งแปลงนี้ของเขานี่ก็เป็นแปลงนี้ปีหาเก้าก็เป็นแปลง เริ่มต้นเป็นแปลงต้นแบบของรุ่นแรกๆของแปลงนี้นะครับตัวนี้ก็จะได้รับงับรับงบประมาณจากกรมส่งเสริมนะครับก็เรียง
ค่ะ
ยกระดับแปลงนี้กับวงเงินอยู่ที่สามล้านบาทครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ได้พัฒนาต่อยอดไปจั่งใดมาจั่งใดแหน่ค่ะ
ครับเขาก็จะเสนอโครงการไปครับเพราะว่าโครงการของเขามันก็จะให้เชื่อมกันกับ พื้นที่ของเขาพื้นที่ของเขาจะเป็นพื้นที่สพกแปลงนี้เลี้ยงเขาน้ำแล้วก็ตรงนี้เขาก็มีโครงการประชุมคณะกรรมการ
ค่ะ
แล้วก็ สมาชิกเสนอโครงการไปคือเขาต้องการลงสีเพื่อแปรรูปเขาแล้วก็ต่อยอดให้เพิ่มมูลค่าของเขาของเขาครับ
ค่ะ
ออกสู่ตลาดครับ
ค่ะ แล้วก็หลังจากที่เราอ่าได้พัฒนาต่อยอดบ่ว่าจะเป็นพี่น้องบ้านเราแม่นบ่ค่ะได้มีความรู้แล้วก็ได้
ครับ
สร้างรายได้แม่นบ่ค่ะจากการที่ผลิตข้าวของเราแล้วบัดทีนี้จากนั้นมานี่ก็คือไอ้ ท่านสลัดเอ่อสวัสดิ์ลาโพเนี่ยได้ พัฒนาองค์ความรู้จากของแนวใดแหน่ค่ะได้ไป อบรมเพิ่มเติมหรือว่าไปหม้องใดมาจั่งใดแหน่ค่ะบอกน้องค่ะ
ครับกะ จังปัจจุบันนี้เนาะครับ ตำแหน่งที่ได้รับเป็นทางการจากทาง กระทรวงทางกรมนะครับก็เป็นอาสาฝนหลวงของ กรมนะครับของกรมฝนหลวงแล้วก็เป็นครูบัญชีอาสาเป็นอาสาสมัคร เกษตรของเศรษฐกิจอาสานะครับกับของน้ำบาดาลนั่นสิล่ะครับก็เกี่ยวกับบ่อดินหรือปศุสัตว์ก็นำองค์ความรู้มูนี่แหละครับกลับมาอบรมพี่อบรมน้องครับผม
อืม ค่ะบูรณาการเนาะค่ะเนาะมามาร่วมร่วมกัน
ครับ
ค่ะ
อีกมุมมองหนึ่งนะครับ ทางกศนตำบลเมืองทองนะครับ ก็อยากใครอยากถามนะครับ ท่านท่านสวัสดิ์ว่า แต่แรกเดิมทีนี่นะครับ การใช้ปุ๋ยนะครับของชุมชนเรานะครับ ไม่ว่าจากมูลสัตว์นะครับ ต่างๆ จากใบไม้อะไรต่างๆนะครับ ทางศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนของของตำบลเมืองทองครับ ท่านทางกศนนะครับ ได้ส่งเสริมท่านในรูปแบบการทำปุ๋ยหมัก แล้วก็การ ทำให้ผลรายได้ สูงขึ้นหรือลดลง
ผลผลิตค่ะ
นะครับ ในในส่วนนี้ก็อยากใกล้ใครขอเรียนถามนะครับ ท่านสวัสดิ์ว่าความเป็นมาอย่างนี้ โดยได้รับ ผม
งบประมาณจัดสรรจากกศน
งบประมาณ จัดสรร
อำเภอเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
นะครับ
จัดกลุ่มเกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ใช่ไหมคะ
ครับ
พอหลังจากที่ได้รับงบแล้วเราก็ได้มาลงมือปฏิบัติทีนี้นำปุ๋ยมา ใส่ ใส่ที่นาใช่ไหมคะใส่ข้าวใส่อะไร เพื่อที่จะให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น แม่นบ่
ใช่ครับอย่างนั้นแหละนะครับก็อีกเป็นส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับของชุมชนแล้วก็เป็นให้ชุมชนปลอดสารพิษ
ลดต้นทุน
ในเรื่องการบริโภคข้าว แก่ชุมชนก็ขออยากให้ท่านสวัสดิ์ได้ พูดองค์รวมในการ ปลูกข้าวปลอดสารพิษครับเชิญครับผม
ครับสำหรับกลุ่มนักศึกษาของเรานะครับที่ได้รับงบประมาณจากทางกศนที่มาสนับสนุนในเรื่องของเฮ็ดปุ๋ยหมักนะครับกระทั่ง นักศึกษาในชุมชนของเราเนี่ยครับ มาได้มาประชุมกันตกลงกันว่าเขาก็ นำเศษผักจากตลาดครับของเหลือใช้หรือของเหลือใช้จากในครัวเรือนนะครับก็เอามาร่วมกันมาร่วมกันเพราะว่าตรงนี้เขาจะมีศูนย์เรียนรู้เรื่องการทำน้ำหมักนำเขาก็จะมาเฮ็ดน้ำหมัก ชีวภาพเพื่อจะไปที่สำหรับพวกใส่เป็นปุ๋ยน้ำหมักครับเป็นปุ๋ย ให้กับพืชผักของเขานะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับเพราะว่าเขาได้รับงบประมาณมากกับบ่หลายพอแล้วเขาก็จังได้ร่วมตัวกันจากสมาชิกเด็กครับก็นำเศษ ปุ๋ยคอกนะครับก็คือขี้งัวขี้ควายเฮาเศษใบไม้ที่เฮามีนะครับน้ำหัวน้ำสวนก็เก็บมาร่วมกันแล้วก็เขาก็จะได้มาหมัก เป็นหมักปุ๋ย เป็นปลาหมักปุ๋ยเพื่อใส่ในการทำไร่ทำนาทำสวนครับก็ได้คุณภาพดีนะครับเพราะว่ามันจะมีส่วนผสมหลายๆอย่างก็คือเงินที่เขาได้มาเป็นงบประมาณมาเขาก็จะไปซื้อพวกกากน้ำตาลหรือก็เป็นพวกสารพอดอต่างๆแล้วก็มาใส่ครับไปกับมักไว้หลังจากที่มักไว้อย่างสิบห้ามื้อหรือยี่สิบมื้อหลังจากที่ปุ๋ยเป็นแล้วครับเขาก็จะแบ่งปันกับสมาชิกเพื่อจะเอาไปใส่ในพืชสวนของสมาชิกครับ ผมนายสวัสดิ์ลาโพครับอยู่หมู่หาบ้านสงเกยตำบลเมืองทองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ปัจจุบันอายุ หกสิบเอ็ด ปีจบการศึกษา จบการศึกษากับปวสครับจากมหาวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีของร้อยเอ็ดของเราครับเป็นเกษตรกรต้นแบบครับเป็นเจ้าของแปลงเรียนรู้ Smart Farmer ของตำบลเมืองทองครับ
นะครับของท่านสวัสดิ์ลาโพนะครับท่านเป็น คนที่รู้จักคำว่าเรียนนะครับแล้วก็ศึกษาตลอดชีวิตนะครับในมุมมองของทางกศน ก็อีกส่วนหนึ่งก็อยากให้ท่านสวัสดิ์เนี่ย ได้ ได้คิดว่าในกรอบคำว่ากศนของเราเนี่ยนะครับได้มา
การทำงานร่วมกับกศน
ถึง และก็ได้ทำงานร่วมกับกศนนี่
ค่ะ
เป็นมาอย่างไงนะครับในมุมมองของท่าน
ก็สำหรับตัวผมเองนะครับก็เกี่ยวข้องกับกศนมาแต่เริ่มต้นเลยครับ ที่ผมได้ อยู่มาถึงปัจจุบันนี้ก็ย้อนกศนเมืองทองเฮานี่แหละครับเพราะว่าผมก็เรียนจบแค่ป สี่ หลังจากนั้นผมก็เรียนกศนพอจบป หก แล้วผมก็ต่อไปต่อมต้นครับมต้นจากกศนหลังจากต่อมต้นแล้วครับผมก็ต่อสอบเทียบมปลายครับจบจากกศนของเฮานะครับเทียบระดับมปลายครับ
อืมเทียบระดับค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วครับผมก็ไปต่อกับวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีของร้อยเอ็ดเฮาครับก็จบปวส กับ การเป็นมาการศึกษาก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนของกศนกับความร่วมมือกับทางชุมชนกับกลุ่มของเรานะครับ ผมกับภาคกลุ่มงานสมัครงานรับสมัครนักศึกษาให้ทางกศนเมืองทองนำแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ของนักศึกษาของตำบลเมืองทองของเรานะครับเพราะว่าจุดตรงนี้ครับก็จะเป็นกลุ่มงานหลายกลุ่ม พานักศึกษาเข้ามาศึกษาดูงานในในศูนย์ของเขาในเรื่องการลดต้นทุนในเรื่องการผลิตปุ๋ยหรือในเรื่องการแปรรูปเขาหรือการตลาด
ค่ะ
จุดตรงนี้ครับก็เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนนำ รู้สึกว่ากศนกับชุมชนของเขามันขาดกันไม่ได้หรอกครับมันต้องอยู่ร่วมกันบูรณาการไปรวมกันครับ